สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาตินะคะ ในวันนี้เราอยู่บทย่อยที่สองค่ะ เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจก และวันนี้เราจะเรียนรู้กันในตอน ปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อนค่ะ สำหรับเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อนนะคะ ก็มีคำถามชวนคิดดังนี้ค่ะ คำถามแรกค่ะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกมีผลต่อโลกอย่างไร คำถามต่อไปนะคะ เพราะเหตุใดจึงเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนเคยได้ยินคำว่าเรือนกระจกสำหรับปลูกพืชไหมคะ อ่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยินและบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินค่ะ สำหรับเรือนกระจกสำหรับปลูกพืชนั้นเป็นอย่างไรไปดูภาพนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นภาพพืชที่ปลูกอยู่ในเรือนกระจกค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ ก็จะเป็นพวกต้นกระบองเพชรนะคะ หรือพืชที่อยู่ในแถบเขตร้อนนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันก็มีการปลูกพืชนะคะ บางชนิดในเรือนกระจก หลังคาและผนังรอบๆเรือนกระจกทำจากวัสดุที่สามารถกักเก็บความร้อนได้ค่ะ เช่นกระจกหรือพลาสติกนั่นเอง ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ทำให้อุณหภูมิและความชื้นภายในเรือนกระจกนั้น เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ เช่นเดียวกับโลกของเรานะคะ โลกของเราก็มีปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากแก๊สเรือนกระจก ที่เขากักเก็บและคายความร้อนบางส่วนกลับสู่ผิวโลก เพื่อทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ แก๊สเรือนกระจกมากขึ้นโลกจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน อ่า ดูจากภาพนะคะ ที่ครูวงกลมนี่เป็นโลกของเราค่ะ และนี่ก็เป็นดวงอาทิตย์นะคะ ที่ให้ทั้งพลังงานแสงและพลังงานความร้อนค่ะ รังสีจากดวงอาทิตย์นั้นส่งผ่านชั้นบรรยากาศโลกมาค่ะ แต่ก็มีรังสีบางส่วนนะคะ ถูกสะท้อนกลับออกไป ก๊าซเรือนกระจกนั้นก็ดูดซับความร้อนไว้บางส่วนค่ะ แต่ก็ยังมีรังสีที่ไม่สามารถทะลุแก๊สเรือนกระจกออกไปได้ค่ะ แก๊สเรือนกระจกนั้นก็ส่งความร้อนกลับคืนมาที่พื้นผิวโลกค่ะ หากปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศมีมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศบนโลกนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนโลกอยู่ในภาวะโลกร้อนนั่นเอง แก๊สใดเป็นแก๊สเรือนกระจกบ้างคะนักเรียน แก๊สเรือนกระจกนั้นมีชื่อเรียกย่อๆนะคะว่า จี เอช จี ค่ะ คือแก๊สในบรรยากาศของโลกที่ดูดซับและปลดปล่อยรังสีอินฟราเรดร้อนออกมา โดยบางส่วนจะออกสู่ห้วงอวกาศไปเลย แต่บางส่วนก็จะสะท้อนความร้อนกลับเข้ามาในผิวโลกอีก เรียกว่าปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกนั่นเอง ตัวอย่างแก๊สเรือนกระจกก็ได้แก่ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน โอโซน ไนตรัสออกไซด์ ไอน้ำ แก๊สคลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือ ซี เอฟ ซี ค่ะ แก๊สเรือนกระจกเกิดได้อย่างไรคะนักเรียน แก๊สเรือนกระจกนั้นเกิดได้ทั้งตามธรรมชาติ และเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ แหล่งการเกิดแก๊สเรือนกระจกจากกิจกรรมมนุษย์ ก็ได้แก่การเผาผลาญเชื้อเพลิง การทำลายป่า หรือการที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การย่อยสลายในกระเพาะลำไส้ของปศุสัตว์ และการจัดการเกี่ยวกับมูลปศุสัตว์ การทำนาข้าว การใช้ที่ดินพื้นที่ชุ่มน้ำ รวมไปถึงการปล่อยก๊าซจากหลุมฝังกลบขยะ ที่ทำให้มีการเพิ่มปริมาณแก๊สมีเทนมากขึ้นในบรรยากาศค่ะ และก็ยังมีการใช้สารคลอโรฟลู ออโรคาร์บอนนะคะ หรือ ซี เอฟ ซี ในตู้เย็นเครื่องปรับอากาศ รวมทั้งการใช้แก๊สฮาลอนนะคะ ในระบบถังดับเพลิงนั่นเองค่ะ และก็สุดท้ายนะคะ ก็จากกิจกรรมการเกษตร ซึ่งรวมไปถึงการใช้ปุ๋ย ที่เป็นตัวเพิ่มแก๊สไนตรัสออกไซด์ค่ะ ต่อไปเป็นแบบจำลองปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ นักเรียนมาดูแผนภาพกันเลยค่ะ จากภาพนะคะ ดูที่ขวดใบที่หนึ่งก่อนค่ะ ขวดใบที่หนึ่งนั้นนะคะ บรรจุน้ำค่ะ บริเวณตรงนี้คือเทอร์โมมิเตอร์นะคะ และก็ขวดนี้นะคะจะเป็นการจำลองปรากฏการณ์เรือนกระจกในสภาวะปกติค่ะ และขวดต่อไปค่ะ ขวดต่อไปนั้นเราเปลี่ยนจากน้ำนะคะ เป็นน้ำโซดาค่ะ แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์ไว้วัดอุณหภูมิเช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนนี้เป็นดินน้ำมันนะคะ อ่ะสำหรับขวดนี้นะคะ จะเป็นการจำลองปรากฏการณ์เรือนกระจกในสภาวะรุนแรงค่ะ เนื่องจากว่าในน้ำโซดานั้นก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มากนะคะ และสำหรับแสงไฟที่ส่องค่ะ ตรงนี้นะคะ จะแทนความร้อนหรือแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นแผนภาพแสดงปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพแรกนี้เป็นภาพที่ภายในขวดนั้นมีน้ำอยู่ค่ะ จำลองปรากฏการณ์เรือนกระจกในสภาวะปกตินะคะ ก็จะเกิดทั้งไอน้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆในปริมาณน้อยค่ะ อันนี้นะคะ ปริมาณน้อย และก็อีกขวดหนึ่งนะคะ ที่ใช้น้ำโซดา ซึ่งเป็นการจำลองปรากฏการณ์เรือนกระจกในสภาวะรุนแรง เพราะว่าในน้ำโซดานั้นมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าจะมีทั้งไอน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆในบรรยากาศมากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการสังเกตอุณหภูมินะคะ สำหรับตัวอย่างที่เป็นน้ำนะคะ อุณหภูมิจะต่ำกว่าตัวอย่างที่เป็นโซดาค่ะ ตารางบันทึกผลจากแบบทดลองค่ะ จากแบบจำลองของเราเราทดลองบันทึกผลนะคะ ทุกๆสองนาทีได้ผลดังตารางนี้ค่ะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของขวดที่บรรจุน้ำค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งสีแดงนี้นะคะ ก็จะเป็นอุณหภูมิของขวดที่บรรจุน้ำโซดาค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วดูนะคะ ในช่วง ศูนย์ถึงสอง นาทีค่ะ อุณหภูมิจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ ตั้งแต่นาทีที่สี่ถึงนาทีที่ยี่สิบนั้น อุณหภูมิอากาศภายในขวดที่บรรจุด้วยน้ำโซดานั้น ที่ครูบอกว่ามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะคะ มีอุณหภูมิสูงกว่าทุกค่าเลย นะคะ นั่นแสดงว่า ถ้าเกิดในบรรยากาศมีแก๊สเรือนกระจกมากๆ ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ สรุปผลจากปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะนักเรียน ปรากฏการณ์เรือนกระจกนี้ทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกนี้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ ถ้าแก๊สเรือนกระจกมีมากกว่าปกติจะทำให้การดูดกลืนและปล่อยรังสีอินฟราเรดมากขึ้นค่ะ ทำให้อุณหภูมิอากาศบนโลกสูงขึ้นจนเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ อีกทั้งยังส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกหลอมเหลว ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น บางพื้นที่ก็จะร้อนแห้งแล้งยาวนานเลยค่ะ อุณหภูมิของอากาศนั้นก็จะเปลี่ยนไปค่ะ และยังอาจทำให้เกิดโรคระบาด ที่เคยระบาดไปแล้ว กลับมาระบาดใหม่ได้อีก เช่น โรคไข้เลือดออก มาลาเรีย หรือวัณโรคนั่นเองค่ะ แล้วเราจะลดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้อย่างไรคะ อ่า มาดูภาพนี้กันนะคะ วิธีการลดอย่างแรกนะคะ ต้องลดการใช้พลังงานค่ะ วิธีที่สองนะคะ จัดการปริมาณขยะมูลฝอยในเขตเมือง และวิธีที่สามค่ะ การเดินทางที่ยั่งยืนและพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะค่ะ ให้ลดแก๊สนะคะ ลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลง อ่ะ มาดูต่อค่ะ แล้วก็การที่เราจะลดปรากฏการณ์เรือนกระจกนั้น ก็จะมีประเภทโครงการต่างๆมากมาย อาทิ โครงการพลังงานทดแทนค่ะ โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงาน โครงการเกี่ยวกับการเกษตร โครงการเกี่ยวกับป่าไม้และพื้นที่สีเขียวต้องเพิ่มให้มากขึ้นค่ะ โครงการการจัดการของเสีย และโครงการการจัดการเกี่ยวกับภาคขนส่งค่ะ แล้วก็มาถึงการมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ และสืบค้นความรู้เพิ่มเติมนะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่มสอง หน้าที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง หรือดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าสำรวจความรู้ปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ มีด้วยกันห้าข้อนะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ปรากฏการณ์เรือนกระจกของโลกเกิดจากอะไร อันนี้มีตัวเลือกให้นะคะ สี่ตัวเลือก เลือกหนึ่งคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะนักเรียน ในภาวะปกติ ปรากฏการณ์เรือนกระจกมีประโยชน์อย่างไร อันนี้พูดถึงประโยชน์ก่อนนะคะ ก็มีอีกสี่ตัวเลือกค่ะ ให้นักเรียนเลือกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อใดไม่ใช่ ครูขีดเส้นใต้แล้วนะคะ คำว่าไม่ใช่ ข้อใดไม่ใช่ผลของการที่แก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศกักเก็บและคายความร้อนมากขึ้น ก็มีอีกสี่ตัวเลือกค่ะ ให้นักเรียนเลือกหนึ่งคำตอบที่ถูกนะคะ แล้วก็มาถึงข้อที่สี่ค่ะ แก๊สใดต่อไปนี้เป็นแก๊สเรือนกระจกคะ ให้นักเรียนวงกลมแก๊สที่เป็นแก๊สเรือนกระจกนะคะ มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้ตัวเลือกนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน ไนตรัสออกไซด์ มีเทน โอโซน ไอน้ำ แล้วก็มาถึงข้อที่ห้าค่ะ กิจกรรมใดต่อไปนี้เป็นการลดแก๊สเรือนกระจก ห้าจุดหนึ่ง การปลูกต้นไม้ เป็นการลดแก๊สเรือนกระจกหรือไม่เป็นคะ ห้าจุดสอง การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เป็นหรือไม่เป็นคะ ห้าจุดสาม การเผาฟางข้าวในไร่นา เป็นหรือไม่เป็นคะ ห้าจุดสี่ การใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์ เป็นหรือไม่เป็นคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ขีดเส้นใต้จบให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ